โอ้โหพอเข้ามาข้างในแล้ว บรรยากาศแบบกลิ่นนี่แบบใช่เลยนะฮะเหมือนแบบว่าบ้านญี่ปุ่นหรือออนออนเซ็นญี่ปุ่นเลยฮะ นี่คือเป็นกลิ่นเฉพาะที่ออกมาจากน้ำมันของเนื้อไม้เอง
ใช่ครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกนะครับว่ามันเป็นไม้ฮิโนกิ
ครับ
นะครับดังนั้นฮิโนกิเขามีน้ำมันในเนื้อไม้
อือฮึ
นะครับพอเข้ามาเราจะได้กลิ่นเหมือน forest bathing ที่เราคุยกันต่อเนื่องมาเมื่อกี้คือนี่คือการอาบป่า
อืม ครับ ครับ
เราไม่ต้องเข้าป่าเราสามารถยกป่ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เลยครับ
อ๋อ การที่เป็นบ้านรูปแบบอย่างนี้ผมเห็นโทนแล้วก็สีของไม้บางส่วนมีความแตกต่างกันนี่คือเป็นไม้ประเภทเดียวกันทั้งหมดหรือว่า มีความแข็งหรือการเลือกเนื้อไม้แตกต่างกันด้วยไหมครับ
โอเคครับ ทั้งหลังเนี่ยหลักๆแล้วผมใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นฮิโนกิ
อืมครับ
นะครับ ฮิโนกิคือ cypress อย่างที่เราว่านะครับ
ครับ
เสาคานทั้งหมดเนี่ยเป็นฮิโนกิ
ครับ
นะครับซึ่งเราไม่ได้เคลือบอะไร
ฮะ
นะฮะก็จะมีสีสันเริ่มเป็นออกไซด์ความมีความด่างความเข้มความอ่อนแตกต่างกันเพื่อเราต้องการจะให้เขาปล่อยกลิ่นออกมาได้โดยที่ไม่มีฟิล์มหรือการเคลือบอะไรไป
อืม
protect เขานะครับ
อืม
ในอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเห็นว่าที่เป็นแผงต่างๆที่เป็นบานประตูบานเลื่อนเป็นแผงไม้เป็นผนังไม้เนี่ยนั่นคือฮิโนกิเหมือนกันแต่เป็น
ครับ
plywood
ครับ
เป็นไม้อัดนะครับ
อือฮึ
เป็นไม้อัดฮิโนกินะครับเพราะฉะนั้นตัวไม้อัดฮิโนกิเนี่ยก็คือการที่เอาต้นไม้ฮิโนกิต้นต้นไม่ใหญ่ครับต้นเล็กๆประมาณแค่นี้ครับแล้วมาคลี่ออก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำได้กว้างสุดประมาณแค่ประมาณเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็รู้จักไม้อัดกันใช่ไหมครับก็คือมาทับทับทับ
ครับ
ซ้อนซ้อนขึ้นมาตัวไม้อัดตัวนี้หนาสิบสองมิลนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า
ครับ
มันต่างกันคือไม่มีตาไม้เพราะเขาเราเราคลี่ออกมาข้างในไม่มีตาไม้แล้ว
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็มาทำเป็นแผ่นเพื่อใช้ในการปิดผนังต่างๆใช้ภายในของบ้าน นั่นคือไม้สองชนิดคือเป็นไม้ชนิดเดียวกันแต่ว่าแปรรูปคนละแบบคือเป็นไม้ท่อนไม้ solid กับไม้อัด
อย่างพอผิวที่เป็นรูปแบบของโครงสร้างผนังนี้สิบสองมิล
ครับ
แล้วพอแบบนี้เนี่ยพอมาอยู่บนโครงหลังคา
ครับ
ความหนาแตกต่างกันไหมครับ
หนาแตกต่างกันครับที่โครงหลังคาเนี่ยเราใช้ความหนาถึงยี่สิบแปดมิลเพราะว่ามันต้องเป็นตัว structure หรือเป็นโครงสร้างเลย
อ๋อ
ทีมงานจะต้องขึ้นเวลาตอนก่อสร้างต้องขึ้นไปเดินเหยียบ
ครับ
วิ่งข้างบนได้ตอกตะปูหรือทำโน่นนี่ทำโน่นได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันต้องรับน้ำหนัก
ฮะ ครับ ฮะ
มาเลยหนา แล้วถ้าสังเกตดูดีๆคือบนหลังคาเนี่ย จะเป็นประเภทมีตาไม้นะครับเขาเรียกว่าเป็น
อือฮึ
dead knot
ครับ
dead knot ภาษาอังกฤษคือตาไม้ที่ตายแล้วก็จะเป็นจุดๆดวงๆ
ฮะ
เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นไม้ที่เน้นทำโครงสร้าง ดังนั้นถ้าเราไปคัดเกรดมาเนี่ยราคามันจะสูงมาก
อืม
นะครับ แต่ลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะตกแต่งให้มันหายไปโดยการที่ลูกค้าก็จะใช้บริษัทตกแต่งภายใน
ครับ
มาเอาวัสดุชนิดอื่น อาจจะเป็นไม้จริง
อืม
ไม้ฮิโนกิตัวเราเอง หรือเป็นอื่นๆทำสีมากลบเข้าไปก็ได้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของตัวโครงสร้างของชุดบ้านเวลาที่ติดตั้งเป็นมาตรฐาน
ใช่ครับ
เจ้าของสามารถที่จะเลือกตกแต่งได้ไหมครับอย่างผมเห็นใน บ้านนี้จะมีชั้นช่องวางของแล้วก็ตัวอุปกรณ์เพิ่มเติม
ได้ อันนี้คือข้อดีมากๆ ตอนนี้กลับกลายเป็นที่นิยมนะครับ บ้านสไตล์โฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์บ้านสไตล์ที่เป็นไทยโมเดิร์นขึ้นมา
ครับ
ถ้าสังเกตบ้านไทยกับบ้านหลังนี้ที่เป็นมูจิสไตล์ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเหมือนกัน
ครับ
ผมจะชี้ให้ให้ให้ดูนิดนึงนะครับ
นะฮะ ครับ
ก็คือ มันจะเป็นระบบโครงสร้างไม้ที่เป็นระบบ knock down และเป็น grid system คือเป็นระบบ grid ก็คือแต่ละ
ฮะ
grid แต่ละล็อกเนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับ เป็นระยะที่เป๊ะหมดที่เข้ามา แล้วก็มีตัวเป็นโครงเคร่าไม้
อ๋อ ครับ
ซึ่งถ้าไปดูบ้านไทยโบราณก็จะเป็นโครงเคร่าไม้เหมือนกัน
ครับ
แล้วเราก็ตีฝาข้างนอกเป็นไม้ตีนอนซ้อนแตะต่างๆ
ครับ
ไอ้ซ้อนเกล็ดตีนอนซ้อนเกล็ดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมีพื้นที่ฟังก์ชันตรงนี้มาในสมัยก่อนเนี่ยจะมองว่าเป็นบ้านแบบโบราณ
อ๋อ อืม
เก่า
ครับ
หรือว่าเป็นแบบ เฮ้ยมันมันไม่จบอะบ้านมันไม่จบ
อ่า ยังไม่ได้ปิดผิวฟินิช
เออ
อะไรเงี้ยนะฮะ
พอบ้านมันไม่จบ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เพราะคนเขาเริ่มไปอย่างผมสามารถขอเอ่ยนามไม่หนึ่งอย่างบริษัทของสตูดิโอมิติ
อ่าฮะ ครับ
ที่เขาออกแบบเนี่ยครับเขาก็จะเก่งเรื่องเอาไม้เก่าไทยมาทำเป็นบ้าน
ครับ
โปร่งๆเป็นไทยโมเดิร์นแล้วก็จะโชว์โครงเคร่าพวกนี้หมดเลยโครงเคร่า
ครับ อ๋อ
พอมีโครงเคร่ามันจะกลับมาตอบคำถามคุณวิทย์เมื่อกี้ว่า shelf ชั้นต่างๆที่ลูกค้ามาแต่งเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นมีประโยชน์ คือเราสามารถเอาของมาวาง
ฮะ
เอาอะไรมาวางก็ได้
อืม
จะเป็นของโชว์อะไรก็ได้
ครับ
หรือเราเสริมชั้นเข้าไปให้มันมีความกว้างมากขึ้น
ครับ
ตามชั้นพวกนั้นนะครับ เราก็สามารถใช้ไม้ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่เนี่ยมาวางได้เลยเพื่อยืดระยะออกมา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
กลายเป็น ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งหน้าทาปากเขาเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
อันหนึ่งที่ผมเข้ามาแล้วสังเกตเห็นเนี่ย วัฒนธรรมแล้วก็รูปแบบในการสร้างของญี่ปุ่นก็เหมือนเหมือนกับไทยเลยคือไม่มีการตอกตะปูไม่มีช่องเจาะที่เห็นเป็นรูไปร้อย
ใช่ครับเอ่ออันนี้อันนี้คุณมิตร มองเห็น detail ได้ดีมาก คือถ้าเป็นบ้านไทยโบราณจริงๆ
ครับ
เขาใช้การเข้าเดือยเข้าลิ้นเข้าสลัก
ครับ
ครับตะปูใช้น้อย
แล้วซ่อนแบบ
ฮะ
ไม่เห็นเลยอะฮะ
จริงๆหลักการของช่างไทยโบราณกับช่างญี่ปุ่นโบราณนี่เหมือนกัน ผมว่าช่างทั่วโลกที่เป็นช่างไม้เก่งๆในยุโรปในอเมริกาก็เหมือนกันนะครับคือเขาไม่ไม่มีตะปูไม่มีสกรูให้ใช้ในสมัยก่อนมากนัก
อืม อืม ครับ
เขาก็ใช้ระบบเข้าลิ้นเข้าเดือยเข้าลิ่มหมดเลย
ครับ
ซึ่งมันเป็นเสน่ห์เพราะว่ามันจะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับธรรมชาติทั้งหมด
ครับแล้วความทนทานถ้าเกิดเทียบกับ อย่างบ้านเรามีเป็นไม้เนื้อแข็งเราเห็นเอ่อเป็นวัด เห็นเป็นส่วนของโครงสร้างโบราณโบราณเป็นร้อยร้อยปีในบ้านเรา
ครับ ครับ ครับ
ไม้แบบนี้พอเป็นอยู่ในกลุ่มไม้เนื้ออ่อนของญี่ปุ่นมีตัวอย่างที่แบบอายุเยอะๆไหมฮะ
ได้ครับก็เอ่อ ไม้เนื้อแข็งมันทนอยู่แล้วนึกไหมฮะ
อืม
แต่ไม้เนื้ออ่อนคนทั่วไปไม่ใช่เฉพาะคนไทยก็จะมองว่าเป็นไม้ที่ไม่น่าจะทนทานมากนะแต่ว่า
ครับ
หลักฐานที่มันปรากฏอยู่ในญี่ปุ่นเองนะครับ
อืม
โครงสร้างที่ทำด้วยไม้ฮิโนกิเป็นไม้เนื้ออ่อนตัวนี้เป็นไซเปรสเนี่ย เป็นหนึ่งในโครงสร้างไม้ที่มีอายุมากที่สุดในโลกตอนนี้ นับแล้วเนี่ยผมว่ามากกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปี
พันกว่าปีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ โดยที่คุณโครงสร้างประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวโครงสร้างหลักเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณก็ยังเป็น
ครับ
original หรือดั้งเดิมอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นด้วยไม้ฮิโนกิที่เราเอามาใช้นะครับ
อืม อืม
ญี่ปุ่นนี่เวลาร้อนร้อนโหดมากนะครับ
ทั้งร้อนก็
ชื้นนี่ชื้นแบบตายไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหิมะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับมีความเย็นเพราะฉะนั้น
สภาพอากาศรุนแรงมาก
อุณหภูมิอากาศรุนแรงกว่าเมืองไทยอีกเมืองไทยอ่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกับที่ญี่ปุ่นในตัวเนื้อไม้ตัวนี้เด็กๆไปเลย
อ๋อ
ครับ
ฮะ
นะฮะ
แล้วเวลาที่เราเอามาใช้เป็นบ้านเนี่ยมันจะมีโซนที่เหมือนกับว่าอ่าถ้าเกิดอยู่ นั่งพักแบบนี้ไม่เป็นไร
ครับ
อยู่ใกล้โซนซักล้างหรือว่าห้องน้ำล่ะครับ
อืม
มันจะทนไหวไหมครับเรื่องของความ
โอเค
การเปียกชื้น
โอเคครับก็อันนี้ จะบอกให้นิดหนึ่งคือมันเหมือนกับขี้โม้แต่จริงๆมันไม่ได้โม้คือว่าไม้ญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีของเขาอันหนึ่งเลยที่เขาใช้กันมาทนทานมากเพราะว่าไม้เขาไม่เก็บความชื้นน้ำเข้าไปผ่านได้ปั๊บแป๊บเดียวแห้ง
เขาเป็นเนื้ออ่อนเนี่ยครับเนื้ออ่อนปกติมันก็เหมือนกับว่าเออน้ำก็จะซึมเข้าไปก็จะขังอยู่ได้
ใช่ครับ อ่าฮะแต่มันแห้งครับมันแห้งเร็วมากเขาจะปล่อยแห้งมาเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าไม้ตัวซูกิหรือฮิโนกิเนี่ยจะมีรอย
อ่า
crack ตามแนวไม้อยู่เพราะไม้เขาแห้งมาก
อือฮึ ครับ
อย่าไปเทียบกับไม้สนทั่วไปที่เป็น yellow pine ที่มาจากสนสวีเดนหรือสนรัสเซียสนนิวซีแลนด์หรือสนอเมริกาต่าง
แบบนั้นที่เอาไปใช้แบบอ่าเป็นลังใช้แล้วทิ้ง
ๆใช่ครับเพราะไม้สนเนี่ยจริงๆเนี่ยบังเอิญว่าเขาเกิดมาเป็นอย่างนั้นของเขาเองมันแก้ไม่ได้ ไม้สนฝรั่งเรียกว่าเป็นฟองน้ำหรือ sponge
อือฮึ ครับ
เขาเรียกว่าอย่างนั้นเพราะว่าไม้สนต่อให้ไปอบแห้งมาเพื่อเตรียมก่อสร้างยังไงพอน้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาจะแห้งยาก เขาจะเก็บความชื้นกับน้ำไว้ในตัวนาน
อืม ครับ ครับ
นานเกินไปทำให้ไม้เนี่ยเขาเน่า
ครับ ครับ
เน่ามาจากข้างในก็เกิดราขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดไม้ซูกิไม้ซีด้าเนี่ยนะครับหรือไม้ไซเปรสหรือฮิโนกิเนี่ยเขาแห้ง
อืม อืม
แต่ในเมื่อกี้ที่คุณวิทย์ถามว่าแล้วไปใช้ในบริเวณซักล้างห้องน้ำที่อาบน้ำหรือ outdoor terrace
ครับ
เขาถึงอยู่ได้สบายเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสถ้าไปถ่ายดู ข้างนอกก็จะเห็นเป็นรอยผิวที่เขาเกิดรอยแคลกที่ผิวหน้าเสมอ
ก็จะเป็นผิวแบบธรรมชาติของตัวเขาเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ถ้าเราเคยเดินไปที่ท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็จะเห็นว่า บ้านญี่ปุ่น วัดญี่ปุ่นศาลเจ้าญี่ปุ่นทางเดินตามระเบียงญี่ปุ่น
ครับ
ไม้ก็จะสึกเป็นร่อง
ครับ
เป็นเกรนไม้ขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็มีรอยแตกที่ผิวไม้ที่ปลายไม้หน้าตัด
อืม
แต่มันก็จะลุคที่สวยแบบเก๋าๆเหมือนไม้เก่าซึ่งกลายเป็นว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยนิยมเนี่ยเขาก็อยากได้ไม้เก่าแบบเร็วๆมันดูวินเทจมันดู rustic
ครับครับ ครับ ครับ
เอาไปตกแต่งบ้านทำระบงระเบียงดูมีอะไร
อา
อืม
นี่คือเนื้อของเขาเอง
ใช่ครับซึ่งไม้ไทยสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ไม้พวกนี้จะเป็นเร็วเพราะเนื่องจากไม้เขาอ่อน
อืม ครับ ครับ
layer เขาบางเพราะฉะนั้นเวลาที่โดน สภาพอากาศมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วเมื่อกี้โต๊ะที่เรานั่งกันอยู่เปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วแป๊บเดียวครับ
ครับ ฮะฮะอ๋อโอ้โหในวันนี้ก็ ทาง Garage Story ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกใช้ไม้แล้วก็เรื่องของไม้ประเภทต่างๆเยอะมากเลยต้องขอขอบคุณคุณโน้ตมากครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดของทาง Timbercharm เนี่ยได้ยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อเข้ามาทาง ที่อยู่ก็ได้ครับไปดูทาง Facebook
ครับ
นะครับของเพจ Timbercharm
ครับ
แล้วก็หรือโทรเข้ามาก็ได้ครับอยู่ตรงจตุโชติซอยสิบครับ
ครับ
นะครับก็อยู่แถวอเงิน
ครับ
จะดูเหมือนดูเหมือนจะไกลแต่จริงๆถ้าขึ้นทางด่วนมาลงสุขาภิบาลห้าก็ถึงเลย
วนนิดเดียวเองเลี้ยวเข้ามาได้เลย
นิดเดียวเองครับนิดเดียวครับเข้ามาหาไม่ยากเพราะมันอยู่สุดซอย
ครับผม
นะครับลองเข้ามาดูครับจะได้บรรยากาศแบบบ้าน
อือฮึแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บได้บรรยากาศแบบบ้านแบบมูจิแบบญี่ปุ่นจริงๆโอ้โหขอบคุณคุณโน้ตมากครับ
ๆครับ ครับ ยินดีครับ
ที่ให้ทางรายการได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ให้ข้อมูลในวันนี้ครับ
ยินดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ